มาครับพี่น้องครับนึ่งไก่โตไงครับพี่น้องบื้อเลียงเลียงงามๆครับพี่น้องเพียพูนถ้วยหมวกกอกเลยพี่น้องเลยหมอปลาแดกครับตับไตใส่พุ่งครับเพียไม่มดครับพี่น้องเอ้ยเพีย
ข้อยบ่กินผู้เดียวดอก เห็นว่ากระไดข้อยแบ่งครึ่ง
หอนๆครับ
แดงมันแสบอยู่แล้ว
มาเด้อพี่น้องครับนึ่งไก่สูตรสมุนไพรครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ไก่ตัวใหญ่ครับ
มาไปถือให้ ช่วยกัน ปลาแดกบองออกก่อน
ความแซ่บความนัวพี่น้องเลย ปวด
ช่วยกัน
โอ้โหเปื่อยดีครับโอ้โห
โอ้หอนโอ้โอ้โอ้มันสิขาด ขาสิขาด
ตึม
เอาปาดใส่ขึ้นไหลใส่
เพีย สุดยอดเลยพี่น้อง
ตามมีบ่สิ
มีหมดแล้วครับไป
ตับไตเสียงยอ
มาพี่น้องมานึ่งไก่สูตรสมุนไพรครับพร้อมปลาแดกบองแซ่บๆครับพี่น้องมาเลย สวัสดีครับมิตรแดนฟันติกันหอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับนึ่งไก่โตไงครับพี่น้องบื้อเลียงเลียงงามๆครับพี่น้องพร้อมบองปลาแดกครับเพียพูนถ้วยหมวกกอกเลยพี่น้องเลยหมอปลาแดกครับตับไตใส่พุ่งครับเพียไม่มดครับพี่น้องเอ้ยเพียใส่ครับ
ใช้เพีย
นี่ละ ใส่ครับพี่น้อง
ใส่ขึ้นเลยเยอะๆไตก็ว่าซอย
ใส่เยอะแยะ ว้า ว่าแล้วกัดกินโลดฮะมา
ให้ใครบ้าง
เอาโลด
เลือดเครื่อง
ยิ่งกินบ่ดีหยาบมันมึนมันว่า
ผู้ใส่ละ หยาบมึน
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
แบ่งเครื่องกัน
ปลาแดกบองครับอย่า โจโก้เลยพี่น้อง
ข้อยบ่กินผู้เดียวดอก เห็นว่ากระไดข้อยแบ่งครึ่ง
โอ้ นัวคือเก่าปลาแดกบอง เปื่อยครับ เอาเลย
บ่ข้อยสิเอาขา
มาพี่น้อง หอนๆครับ หอมครับ เปื่อยดีครับพี่น้องเลย
<laughs>
ปลาแดกบองครับ
พี่น้องไม่เห็นหรอก
โอ้ครับ
ปลาแดกพันหน่อยจ้ะ มาบองเอา แต่เพื่อเก่า แดงมันแสบอยู่แล้ว มันมองมาสงสัยยังไง
ใส่ครับ
เพราะปลาแดงมันแสบ
ใส่ไก่บ้านเขาไปพี่น้อง ผู้ไม่ต่ำจะกินบองปลาแดกวะฮะ ของแห้งพี่น้อง
หมดแป้งจะล่างบ้านไหนคน
ลอง
เป็นไฟ
เหมือนข้าวเดียวไปหน่อยเปื่อย โอ้ขาไง
น้ำซุปรสไทยเนาะ ลองข้อ มีแต่กระดูกคนร้อนแช่นแลนเลยเถอะ
เบอร์
ห่อน ยังมันสบาย เป็นตาสั่ง คนกินหยังก็อยากกินน้ำ
ตรงหน้ายังออกมาอยู่ ครับไม่ยัง ไม่ยัง ได้ยัง กระดาษ อ๋อ ใครทำนี่พี่น้องกำลังมัน
หุยเนาะ
ดูอ่อน
ลงรถมันเที่ยวเขา อึดอึดอยู่
จับตัว โอ้แซ่บดีครับพี่น้องเอ้ย สิ อยู่ในจานจ้ะ
จ้าไม่ได้มันค่ะนี่อยู่
ข้าบดจ้ะ
แม่ มันจ่าบ่ได้มันอาปากบ่ได้มันต้อง อัน นี่สิแหม อันอือมันก็บ่ได้อ่าน
ลืมข้าวกับบ้านรถ
อืม มาแต่คำว่าเหือก็ยังบ่ได้อ่ะ แซ่บเนาะ ขอกระดูกมันเลยบ่
เอ้ย เอาตีนให้มันอะไรกระดูกเถอะ
หมองมันมีอันนั้นไหม
ยังไง
เออสันหลังมันนะ มันหมองมันมีอัน นี่ไหมนี่ไหม
เอาขันเอา เปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ยมันพร้อม
ปากเข้าหอนในเดี๋ยวพี่น้อง สมุนไพรบานๆเฮา อย่างเงี้ย เป็นหม้องไหนจ้ำหม้องหัน
สุดยอดเลยพี่น้องดูความโกโก้เลย <coughs> นึ่งไก่สูตรสมุนไพรครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมบองปลาแดกตัวใหญ่งามๆครับพี่น้องหางสีสางหลางอยู่
มื้อนี้เราเฮ็ดเอง
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับพี่น้องป้าพี่ป้าดองครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเอามื้อนี้ครับไว้ส่ำนี้กันคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยคือเก่าละพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ